สวัสดีครับพบกับผมบุ๊กซ่าทีวีกับเกม Line Cookie Run นะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้มาทำภารกิจนะครับ แต่ภารกิจผมว่าผมเลิกเถอะนะครับ เก็บเยลลี่บินได้พันเจ็ดชิ้นนะครับ โอ้ย ผมว่ามันยากเกินไปครับ ทำ episode สามก็ไม่ผ่านครับ ใครก็ที่ผ่านแล้วมาช่วยแนะนำผมกันหน่อยนะฮะ จะมาใช้เซตวิ่งไกลครับ ก็อีเวนต์ใหม่มาอีกแล้ว episode หนึ่งคือเก็บเหรียญ episode สองเก็บตังค์นะครับ เอ้ย episode หนึ่งเก็บตังค์ episode สองทำคะแนนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเซตวิ่งไกลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมใช้เซตนี้เหรอ แป๊บนึง เป็นจาเพสเซลเป็น ฮีโร่ครับ ก็ลืมสืบสมบัติอ่ะ ก็อีกหก ที่ผมมีเพชรหกสิบสี่ครับ จริงๆต้องมีหกสิบสองครับ จากรางวัล ล็อกอินสิบห้าเพชรครับ ก็แต่ว่า น้ำแข็งใสมันออกเลยครับ ออกอันเดียวด้วย ผมว่าถ้าหินน่าจะออกแล้วได้เยอะนะฮะ ประมาณยี่สิบอะ หินได้ถ้าหิน แต่น้ำไม่ออก รวมๆก็ได้ยี่สิบเพชรครับ อยากได้อะ อยากให้หินออกอะ <laughs> โอ้ยยี่ห้าไม่มาสักทีครับ โอเคมาแล้ว โอเคผมขอตรวจดูก่อน จะใช้คุกกี้ฮีโร่ผัดด้วยโจรสลัดนะครับ เดี๋ยวผมขอ อัพก่อน โอเค ก็ประมาณเท่านี้เลเวลห้าครับ ร่อย มาเป็นเชอร์รี่เลยครับ โอเค ก็ combo ได้อ่า slow energy drain สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็รวมกับอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ ยี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับป่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า สายวิ่งไกลนะครับ แต่ว่าใครมีน้ำผักอย่างเงี้ย ไอ้น้ำผักอะไรก็ได้นะครับ ว่าน้ำผักนี่โอ้โหเต็มที่ได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มั้ง ผมมีมั้งนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้น้ำผักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมต้องไปถามน้องแล้ว เพราะว่าน้องมีน้ำผักค่ะ ก็อย่างที่รีวิวสเก็ตล้อลูกอมนะ แต่วันนี้จะรีวิวน้ำผัก วิ่งได้ไหมเนี่ย แม้จะเป็นทำคะแนนกากนะครับ แต่ว่าผมจะเรียกว่าเซตวิ่งไกลครับ เพราะว่ามันวิ่งไกลจริงๆครับ ถึงด่านสิบได้เลยครับเนี่ย ถ้าฮีโร่อยู่นานก็ดีมากๆครับ เพราะว่าฮีโร่จะได้พุ่งด้วยความเร็วแสงครับ โอเคดาวสีแล้วครับ Green Tea Cake Hill นะครับ เนี่ยเยลลี่ที่บินได้ <laughs> โอ้โหตัวอักษร นี่ครับ เยลลี่ที่บินได้ครับ <laughs> พันเจ็ดชิ้นนี่ผมจะเอาไหวอะไรแล้ววะเนี่ย โอเคครับ สี่ล้านครับ โอ้โห แม้จะคะแนนกาก แต่ว่าวิ่งไกลนะครับ จะให้ดีสัก ห้าสิบล้านจะได้ไหมเนี่ย ดูดิ จะ จะมีเหวไหมเนี่ย <laughs> มีเหวไม่ก็ชนครับ โอ้โห โอ้โห เหรียญทองผมไม่ต้องการเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมเวลาอัพ ถ้าอัพตัวละครหมดแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปอัพสัตว์เลี้ยง เพราะว่าตัวละครใช้ตังค์เยอะกว่าสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ย แต่โรงเรียนผมชอบพูดว่าเพจ เพจ เพจอะไรของแม่งไม่รู้ เพจเหี้ยอะไรอ่ะว่าเพจครับ เพจ <laughs> ดูตลกดูนะชื่อ เพจ เพจที่แปลว่าหน้านะครับ <laughs> P A G E ครับ เพจ อ่า บ่อจระเข้ครับ Crocodile Swamp โอ้โห สุดยอดครับ เนี่ย วิ่งได้ไกลครับอย่างเงี้ย แต่อย่า โอ้ย กระตุกครับ โอเค บินที่ผมไม่ชอบตรงนี้ครับ สิบล้านครับ <laughs> สิบล้านเองเหรอ ไม่เป็นไรด่านนี้พูดดาวน้อย <laughs> ด่านสิบนี่ทำคะแนนได้ดีนะครับ ผมว่านะ อ่า มีผดเลือดครับ ผมต้องไป เก็บให้ได้ นี่ครับ นี่ครับ เก็บพุดาว เบ เฮ้ย พุดาวก็เป็นเยลลี่นะครับ เกาหลีผมก็นึกว่าเก็บพุดาวหนึ่งร้อยชิ้นครับ ที่รู้แต่ว่ามันเป็นเก็บเยลลี่ที่บินได้ครับ ผมก็โง่ไปอยู่งั้นแหละ <laughs> ผมไม่ได้เปิดดูแฟนเพจ คาคาโอพิรันเลยครับ คาคาโอคุพิรัน คาคาโอคุพิรันครับ <coughs> แฟรี่มาแล้วครับ ดีเลย ด่านแปดชนบ่อย <coughs> โอเค มาลุ้นผู้ดาวครับด่านนี้ ผมต้องการผู้ดาว แล้วก็เลยครับ <laughs> แล้วก็ไม่เจออีกเลย โอเคครับ ตรงนี้พอง่ายครับ แต่ว่าอย่าชนตรงที่จุดง่ายๆนะครับ โอเคครับฟื้นครั้งสุดท้ายนะครับ อ๋อไม่ใช่ วิ่งได้ต่อครับ เก็บขวดเลือดเล็กจัง โอเคฟื้นครับ แต่ตรงเมื่อกี้ยากนะครับ แต่ว่าคนที่โดดเป็นแล้วก็คงจะง่ายครับ ผมก็คิดว่ายากอยู่ทุกด่านนั่นแหละ <laughs> หนึ่ง สอง สาม โอเค ธนูมีสามจุด ให้บินตรงที่จุดที่ผมไม่ชอบนะครับ แต่ว่ายังอีกไกล ตรงนี้แหละ เนี่ยผมตกบ่อยครับตรงนี้ <laughs> พูดได้ไงว่าตกบ่อย กระโดด อ้าว <laughs> มีชนก่อนตายครับ เพราะว่า เวลาขึ้นผัดสองเนี่ย เขาไม่ได้ใส่เกราะ อ้าว เขาไม่ได้เกราะแม่เหล็กให้เราอยู่แล้วครับ ก็ชนไปเลยครับ โอ้ย เมื่อกี้ก็เผลอพลาดชน โอ้ย เกิดอะไรกับสติผม <laughs> ผมว่าผมต้องไปฝึกตัวเองเพิ่มแล้วล่ะ ยากจริงๆด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสามชิ้นเอง ผมว่าถ้าเล่น episode สามนี่ผมว่า เอ้า อะไรเนี่ย น่ะ เชียร์ก็ไม่มาผัดแรก มาแล้วครับ โอ้ย แฟรี่มาบ่อยครับ เดี๋ยวนี้ แฟรี่มาบ่อย โอเค ขอบคุณครับ แฟรี่ <laughs> ได้โลแล้ว ตึงตึง นี่เดี๋ยวผมจะบอกที่ผมชนบ่อยอะเอ้ยกองทองกองทอง เยี่ยมครับ ตรงนี้ก็พอง่ายอยู่ครับ แค่รีบโดดก็พอแล้วครับ อ้าว อีชิปเค้กมาเฉยเลยครับ นี่ตรงนี้พอยากอยู่ครับ ผมแทบจะมองไม่ทันเลยครับ โอเคครับ เป็นผีแล้วครับ ผมก็ จะทำตามต่อครับ อ้าว ผมโดนงี้มันก็ชนเลยดิวะ นี่ครับ นี่ เมื่อกี้ต้องรีบโดดเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอเค เนี่ยนะผ่านตรงนี้ไปก็ โอเคครับ สี่สิบห้าล้านครับ ได้เวลเยอะด้วย อ่าผลึกครับ อ่าไม่ใช่ Monkey's Red Butt Hair Red Butt <laughs> Butt Sex ล้อเล่นครับ อ่า สาม power jelly boost ห้า M ครับ ผมก็ลืมนะครับ สามพันคอน สิบ เอ็ม อย่างคุกกี้กินเลสิบห้า ห้าพันคอนยี่สิบ สองคิสโอ อ่า เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรเพิ่มไหม มีห้าสิบไหม ยังมีนะครับ อ่าไม่ได้ <laughs> กิลสเตย์ครับ อ้าว เสร็จแล้วครับ ใครวะ อ๋อ เพื่อน เพื่อนเล่นในเวลาเรียนเหรอวะ <laughs> โอเค ไว้แต่เป็นเท่านี้ครับ โอเค สวัสดีครับ